ไหโบราณน่ะนี่ไงดูปากสิ แล้วเราไปซื้อไอ้ที่ครอบยากนะเนี่ย ถ้าที่ครอบก็แม่ถ้าที่ครอบก็ต้องทำเองดีเหมือนกันเนี่ย
โอ้ เป็นยังไงโอ้แต่เฮ็ดงานโอ้อีกแล้วเหรอโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
คือเท่าละสิ
สามเลย
เอ้ย
เป็นคนเอาจอบยื่นให้ป้าแตนเอง
เออ ไม่ได้บังคับกันเฮ็ดงาน
<laughs>
ไม่ตามภาพไม่ได้ความจริง
ป้าแตนทำเองนะคะ
ไปหนึ่งโอมาแล้ว
พี่มุมพี่มุมพี่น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 ี่
นี่นี่อ้อตรงนี้
ใครคิดจะทำการพวกเคยเฮ็ดงานมาโอนเรา
ไม่ยังสาปานซื้อ
ป้าป้าภายในนะน้องโอจะมาแล้ว
ฮะ มาเลยโอ้
โอมาเลย
โอ้ยมาเลยนี่นี่ตรงนี้
ฮะ โอ้หามาเลยโอ้
โอมาเสยหัวชิ้นเลย
มันไปไม่ได้พี่ตัวนี้มันหนัก
ไม่เอางั้นพี่ถือกล้องให้
มันหนักตัวนี้มันหนักกว่า เดี๋ยวปีนกับเพื่อนคือเก่าเอาก็ยังมาถึงมาพี่ยังมาถึงเพื่อน
ถอดถอดรองเท้า
เออเพื่อนคือเก่าเหมีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเช็คกัน
เพื่อนสร้างพอ ตื่นเช้าขาว จับมกไข่ได้ไงยังหลบด้วยเจ้า
ที่เจ้าเหลืออีกมุมหนึ่ง
ไหน
มุมไหนดีป้า
หมดแล้วโอ่งยังเหลืออยู่
เออหามุมเพิ่ม
นี่เอามาว่างไว้นี่ป้าเลี้ยง เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่านี่มันจะเป็นมุมที่คนไม่ค่อยเดินมาแล้วเราจะเดี๋ยวจะเอาท่องเอาเพชรเอาท่องที่เจ้าฟังไปแล้วห้องน้ำมาใส่ไว้
ป้ามอง
ป้าจะทำหนัง
ป้าบอกหมดแรงเลย
ฟังมาแล้วของน้ำยังติด
จักแล้วก็จะขุดหลุมห้องน้ำนั่นนะครับว่าสิฟังท่องอีกแล้วผมว่า
ฟังไว้หน้าบ้านแล้วฟังยังหลังบ้าน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจโอ่งป้านะ
แปดล้านผมนี้ป้า
ฮะ
แปดล้านผมนี้
เบิ้ง ไปร้านแนว
คอยคอยละล้านนึงเอา
ร้านหนึ่ง
เออ
ได้ได้หลายล้านอยู่กว่าแปดอยู่
พี่ก็ล้านนึง
แอดมินก็ร้านนะแอนก็ร้าน
เออเอาแอดมินก็ล้านนะ
นี่แน่นี่แน่
น้องเฮงไม่เปิด
ไม่ไม่ไม่กว้างแต่มีไม่ร้าน
ที่แรกบ้านสี่ล้านแล้ว
เอออยู่บ้านสี่ล้านแล้ว
แอนก็ห้าล้าน
เออ
แอดมินน้อยอีก
เออแอดมินหน่อยอีก
หกล้าน
เออ
ไปอีกล้าน
อีกสองล้านบัดนี้
สองล้านหาใส่บ้าน
ยาอาชีพบ่ล้านบ่
ฮะ
ยาอาชีพจักล้านอยู่บ่
เราล้านบันได
บ่ล้าน
เรางามอยู่
คือสรุปตอนนี้ป้ามีอยู่กี่ล้าน
มีอยู่หกล้าน
มีหกล้าน
ขาดอีกสองล้าน
งมหน่อย
อย่าอย่าลืมเอาเอาอย่าลืมเอาร้านลงลงตุ่ม
เขาจะได้มาตรวจที่ตุ่ม ร้านลงตุ่ม
นี่เจ้าเจ้าต้องมาไว้ในไหนี่
ร้านลงตุ่มที่ร้านนี่ก็หัวร้าน
อ๋อ
เออ
เจ้าต้องเอามาไว้ในไหบัดนี้
ชีวิตค่อยไม่ถูกกับคนมีผม ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ถูกไม่ถูกคนไม่มีผม จางมา พูดเป็นอย่างนั้นแหละ
ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป
ไปกับไป มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่
ใครอยากได้
โกโกวา นั่นแหละโกโกวา
เบิ่งนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดบ่เคยเห็นป่าเห็ดเวียกเห็ดงานนะครับเมื่อเนี่ยผมถ่ายให้เบิ่งแล้ว
บ่
เดี๋ยวสิว่าบ่ถ่ายให้เบิ่งป่าเห็ดงาน้จักเทื่อถ่ายแต่ลุงเห็ดงานนะครับผม
หา เอ ยบ่ต้องสงสาร แต่ตอนและตอนหยอกกัน
ครับผมเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เฮ็ดไปพร้อมร้องเพลงให้พร้อมนะครับ
เห็นเธอเท่านั้นเพียงใจ ก็เป็นหยังดอก ยอมให้เธอ ไม่พบทางใจ ฮะ เอา โอ้ยพี่ต้องใส่มาอีกเยอะเนี่ยทางนี้เนี่ยใส่ให้งามๆเลยนะ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง
เอามาถึงเงียบเลย
ฮะ เจ้าก็หูอยู่ขอลองเพลง
บ่จบ
เพลงละทอน
เอา
ครบแล้วโอเคไปเลยมาหาแล้ว
เอาขึ้นมาจังสั้นบ่นี่นะ
เอาเอา
ครบแล้ว
เอาบาทเลย
ใจร้ายแท้
ได้เวลาแล้ว
เรียบร้อยแล้วลุงจิมมา
ใจร้ายแท้ป้า
ฮะ
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่
ขอสักเพลงเนี่ย
ถึงเกินถึงกันได้นี่
ถึงแล้วบอก เอาซะสั่น
ใจที่สุดแล้วเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
ลุงจิมเจ้าก็บอกกันว่า
ป้านิกกี้ใส่ถุงเท้าสีแดง
สองมดโอมเลยหันสองมดโอมเลย
น้องมันโอมได้นี่
นิกกี้ใส่ถุงเท้าสีแดง
มันโอม
ยาแล้วมันอมมาสากยาแต่มันอมแล้ว
อ้าวลุง
มันมาว่าใส่เส้น
ลุงลุงมาเคลียร์นะลุง
นิกกี้ใส่ถุงเท้าสีแดง ฮะ โอ้
ใส่รองเท้าสีแดงแล้วบอกนิกกี้
อุ้ยโอ่งมาจากไหนนี่
ไหนไหน
ใครอุ้มมา
เบิ้งในคลิปใครได้ลูก ลูกพี่จิมมี่นะอุ้มมา ไม่เคยอยู่
ไม่ใช่น้องเมย์เอามาบอก
เคลียร์แต่แม่เคลียร์แล้วแต่แม่
เคเป็นงานเลยนะ
ผมต้องพยายามถ่ายหน้าน้องเมย์
เคเบิด
ยอดวิวเพิ่งได้ขึ้น
เทมันทัวเบิดแถวเนี่ยมัน
อันเจลุง
ออกจากนู้นให้หมดเลย
ลุงจิม
อ๋อไปตีมาแล้วเมื่อกี้นี่
ป้าแตนกำลังจะเกลี่ยนี่
ใครเคลียร์ใครเคลียร์แล้วแล้วใคร นั่งลงคลิปไปบาท
เฮียอีเนี่ยจักสองบาทนะป้า
เจ้าจะเอาจกไปทางไหนบัดนี้ฮะ
โอเคครับผมสำหรับ
จักสองบาทเนี่ย
แค่นี้นะครับผมอย่าลืม
อีก
แล้วโอ้จะกลับไป
อีกสองนาที
เอาองค์หน่อยมาตั้งใบหนึ่ง
นั่นไปไปอุ้มโอ่งมา
นะครับผมเจอกันเจอกันหน้าที่กันนะครับ พี พี Coffee นะครับผมแล้วก็ พี พี โกโก้
ไม่ได้เอาเสียงมาจากไหนเนี่ย
ฝากสนับสนุนให้กำลังใจลุงพลป้าแตนผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เอา มาถือให้หน่อยแล้วจะสร้างภาพหน่อย
อ๋อไปพูดฝ่ายคอยพวกไปพวกไปอยู่
อย่าให้หัวขาดเลย โอ้ย
มันน่าจะท้องอ่ะมันเสียได้ดำไปแล้ว
เหมือนเหมือนตึงๆเลยนะไม่ได้มันตึงอยู่แล้วนะ
มันเสียได้ดำไปแล้วมันน่าจะท้องตัว
มา
เออมันตึงแล้วท้องมันตึงแล้ว
ตีง่ายๆตีเข่าป้านะ
เขาก็ขอเนาะ
ตีสามบาทหมดละ
เนี่ยน่าจะได้อีกคน
มาแล้วมันไปแล้วเนาะไปที่ดินแล้วเนาะ มีคนกระเฝ้าขวดจะได้ไปแป๊ะงูคิดตั้งหน่อยนึง
งานป้าป้าเข้ามาใกล้ๆป้า
ฮะ
เร็วเร็วพอแล้วลุงพลป้าแตนพอแล้วให้มนโอมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทุกคนไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ยังมาให้ผมเลยลุง
ซ่อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เพื่อใคร
เลิกกับใครไปนี่
แล้วก็คนนั้นล่ะเห็นออกเขา
จะบอกว่าลุงท่าที่ลุงเต้นเต่างอยมันไวรัลอีกแล้ว
ฮะไปอีกรอบนึงเหรอ